สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่Mefong Channel นะครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆเนี่ยมาหา True Point ใช้กันนะครับน้องๆซึ่งน้องๆก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วว่า True Point เนี่ยมันสามารถที่จะแลกเน็ตได้นะครับ รวมไปถึงสามารถนำไปใช้ในการสุ่มเพื่อรับ True Money Wallet ได้ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะบอกวิธีการนะครับว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถสะสม True Point ได้แบบฟรีๆนะฮะโดยที่น้องไม่ต้องเติมเงินเลยนะครับผมก่อนอื่นนะมาที่แอปพลิเคชัน True ID นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีสามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store และ App Store เลยครับสามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมทั้ง 2 ระบบสามารถใช้งานได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดเนี่ยบอกเลยว่าต้องรีบนะครับเพราะว่ามันจะให้สิทธิประโยชน์แบบเรากับเราเยอะมากเลยนะครับในส่วนของ True ID ของพี่นะครับรหัสนี้ของพี่เป็นเบอร์ของ AIS นะครับน้องๆแต่ว่าพี่เอามาลองใช้กับ True ID ดูนะครับดูซิว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับแล้วมันก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะโคตรดีนะแต่ว่ามันจะเสียตรงที่เราไม่สามารถสะสม point ได้นะครับเพราะว่าการสะสม point เนี่ยมันต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันทำอย่างไรจึงจะสามารถรับ True Point ได้นะครับน้องๆนะแต่ก่อนอื่นนะครับน้องๆถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับยังไงน้องๆอย่าลืมกดแชร์พี่บ้างนะครับ เข้าไปที่จุด4จุดด้านล่างนะครับแล้วเลือกไปที่ Game Center นะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกเกมอันแรกสุดนะครับ คือเนี่ยเห็นไหมครับด้านบนสุดนะนี่นะครับพิชิต True Point นะครับ รับ True Point นะฮะคืออันแรกสุดเลยนะครับเป็นกิจกรรมไอ้ตัวนี้มันเป็นเกมที่คล้ายๆกับเหมือนกับว่าให้เราทำลายสถิตินะครับในการกระโดดให้สูงที่สุดนะครับโดยที่เราสามารถเก็บตัวนกสีดำๆเนี่ยเพื่อให้เราสามารถลอยไปให้สูงที่สุดภายในเวลา1นาทีนะครับ1นาทีสถิติสูงสุดได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับใครที่มีสถิติสูงสุดได้ที่1เนี่ยก็จะได้ไปเลย500 point นะครับมาพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเข้าไปในเกมก่อนนะครับชื่อเกมว่า Bondos So High นะครับ Bondos So High ดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะ ส่วนใครที่อาจจะแบบเล่นไม่เก่งนะครับหรือว่าไม่เคยเล่นเลยเนี่ยคะแนนอาจจะไม่ติดอันดับ1ใน5นะครับน้องๆก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ True Point นะครับมันมีให้แลกนะนี่นะครับมีทั้งหมด40เลเวลน้องๆสามารถเล่นได้ประมาณ40 ครั้งนะครับถึงจะได้ทั้งหมด20 True Point นะเพราะทุกๆ10เลเวลจะได้5คะแนนนะครับก็เท่ากับว่าเราจะได้ประมาณ20 True Point ในการเล่น40 ครั้งนะครับซึ่ง40 ครั้งก็เล่นแป๊บเดียวนะครั้งหนึ่งอ่ะมีโอกาส1นาทีคือสูงสุดนะครับเต็มที่40นาทีนะครับซึ่งไม่ถึง40นาทีหรอกนะบางทีเราเล่นให้มันร่วงๆก็ไม่เป็นไรนะครับเราต้องการแค่20 True Point นะเราไม่เอาที่1นะครับ มากดลองดูซิว่ามันเล่นแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับน้องๆน้องๆจะได้แบบเข้าใจว่ามีวิธีการเล่นแบบไหนบ้างนะครับ อ่ะเริ่มกันที่กด play เลยครับ มันจะมีหน้าต่างตัวละครแบบนี้นะน้องๆให้น้องๆเนี่ยทำการลาก ด้านลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตัวเห็ดเนี่ยมันยู่ลงมาด้านล่างเลยนะ มันยุบลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วพอน้องๆพร้อมสำหรับการเล่นนะครับ ก็ให้น้องๆเนี่ยปล่อยเห็ด แบบนี้นะครับ มันจะลอยขึ้นมา ไอ้นกสีดำๆเนี่ยถ้าน้องๆเก็บไปปั๊บเนี่ยมันจะทำให้น้องเนี่ยสามารถกระโดดลอยสูงขึ้นนะ ยิ่งสูงยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยสถิติจะยิ่งดีขึ้นนะครับ ในส่วนของไอเทมต่างๆที่เป็นสีแดงที่เป็นจรวดนะครับ ให้น้องๆเก็บนะครับ คือน้องๆสามารถเดาไอเทมได้เลยนะครับอะไรที่เป็นปีกอะไรที่เป็นจรวดเนี่ยนะครับ มันจะช่วยเสริมให้เราเนี่ย ไปได้สูงขึ้น แต่ไอเนี่ยม่วงๆอย่างเมื่อกี้อย่าเก็บนะครับน้องๆเพราะมันจะทำให้เราตกไวๆขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีสถิติสูงๆนะครับ ก็ให้น้องๆเนี่ยพยายามเก็บให้ได้นะครับ นี่นะ พี่ได้สูงสุดแค่นี้นะครับนี่นะ มันก็จะได้เป็นการเล่น 1 ครั้งนะครับ ก็ได้อีก1เลเวล เล่น 2 ครั้งก็2เลเวลนะครับ อยากจะได้เลเวลที่ 40น้องๆก็ต้องเล่นประมาณ 40 ครั้งนะครับ 40 ครั้งก็ได้สูงสุดในส่วนของ True Point คือ 20 True Point นะฮะ มานี่เห็นไหมครับ พอเก็บไอเทมตัวใหญ่ปั๊บก็ลอยไม่ขึ้นก็ร่วงนะครับ ถ้าเราอยากได้แบบว่าสูงๆเนี่ยพยายามเก็บเทอร์โบให้ได้นะครับ หรือว่าจรวดให้ได้ หรือว่าเนี่ยเก็บจรวดคู่กับ ในส่วนของไอที่ตัวแม่เหล็กนะครับ น้องๆก็จะแบบลอยไปได้ไกลมากเนี่ยนะฮะ พยายามเก็บดูพี่พยายามเก็บพยายามเก็บนะพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับปื๊ดร่วง คือในส่วนของไอ้แท่นกระโดดนะครับ ถ้าเป็นแท่นกระโดดที่เป็นหญ้าจะโดดได้สูงกว่าแท่นกระโดดที่เป็นสีส้มๆแบบนี้เนี่ยนะ เห็นไหมหญ้าจะโดดได้สูงมากสีส้มๆโดดได้นิดนึงนะแต่ก็ดีกว่าร่วงไปด้านล่างนะครับ เนี่ยปึ๋งโอ้โหได้สูงมากเลยนะ น้องๆได้คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ นี่นะเริ่มจะไปให้เป็นแล้วครับ ปึ๋ง คือมันมีเนี่ยโอ้โหเก็บอันนี้มาว่าไม่ค่อยขึ้นเลยนะ ถ้าใครอยากจะได้สถิติแบบว่าติดระดับที่1นะครับน้องๆพยายามอย่าเก็บไอ้ลูกตุ้มทุ่มน้ำหนักนะฮะที่มันแบบว่าถ่วงน้ำหนักเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปได้สูงนะฮะ นี่นะ2เมตร96นะเซนติเมตร ดูซิว่า เมื่อกี้มัน296เมตรโอ้พูดไปทั่วนะเมื่อกี้พูดผิดนะ อ่ะ โอเคนะครับน้องๆพอจะเข้าใจนะครับเมื่อกี้พี่เล่นไปกี่ครั้งเนี่ยเล่นไปประมาณ3ครั้งปะ เล่นไปประมาณ3ครั้งใช่ไหม3ครั้งนะครับเพราะว่าได้จากแต้ม3มาแต้ม6นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะเล่นไปให้ครบถึง10นะฮะแล้วจะได้ลองดูซิว่ามันจะแลกได้จริงไหมนะครับไป โอเคนะครับทุกคนนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะในการเล่นนะครับ เพราะว่าครบ 10 แล้ว มาเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า 10 แต้มแลกได้จริงไหมนะครับ ปรึ๊บนี่นะครับ 10 แต้มแลกได้5 True Point นะครับ กดแลกเลย ขออภัยค่ะสิทธิพิเศษเอาแลกครบตามจำนวนโอเคนะฮะคือวันนี้เนี่ยพี่ไปเล่นกิจกรรมอื่นมาแล้วนะครับ แล้วก็แลกไปแล้วนะก็เลยเต็มนะครับน้องๆแต่ว่าน้องๆเนี่ยสามารถแลกได้นะถ้าจะให้ดีนะครับให้น้องๆใช้ซิม True นะถ้าเป็นซิม True Move เนี่ยน้องจะแลกได้ 100% นะครับ 1,000,000%เลยนะฮะถ้าน้องไม่ไปเล่นกิจกรรมอื่นก่อนนะครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะในการรับ True Point นะครับผม แล้ว น้องๆรับ True Point แล้วเนี่ยน้องจะไปแลกเนี่ยตรงไหนเดี๋ยวพี่พาไปดูนี่นะ เผื่อบางคนไม่เคยดูคลิปที่พี่ทำมาก่อนนะครับก็สามารถรับได้ตรงนี้นะครับนี่นะ True Point แลกเน็ตนะครับโทรฟรีด้วย เลือกเอานะครับมันใช้5คะแนน7คะแนนเนี่ยน้องๆก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับน้องๆเลือกได้เลยนะครับเท่าที่ True Point เราจะมีนะส่วน True Money Wallet ถ้าน้องๆอยากได้น้องๆจะต้องเข้ามาที่นี่ครับ เลื่อนโฆษณาด้านบนนะเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะครับเลื่อนไปที่ฝนฉ่ำกระหน่ำโชคนะครับตรงนี้นะ มันเป็นกิจกรรมหมุนล่มแล้วน้องๆก็จะได้รับการสุ่มว่าน้องจะได้ True Money Wallet เท่าไหร่ถ้าสุ่มได้ True Money Wallet True Money Wallet จะเด้งเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน True Money Wallet ของน้องโดยอัตโนมัตินะครับ หน้าตาพี่เคยทำเป็นคลิปไปแล้วนะในส่วนของการสุ่มนะครับวันหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีสิทธิ์ True Point เนี่ยจะสุ่มได้แค่1ครั้งนะครับแต่ถ้าน้องได้ True Point จากเมื่อกี้เนี่ย น้องจะสามารถสุ่มได้วันละ4ครั้งนะครับก็เพิ่มโอกาสในการรับ True Money Wallet เข้าไปอีกนะครับเนี่ยนะโอเคนะครับพี่เข้ามาในกิจกรรมนี้แล้วนะเนี่ย นี่นะฮะ True Point ตรงนี้นะครับต้องใช้นะโอเคนะครับผมคร่าวๆนะ แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ต้องขอตัวฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมส่วนใครที่ ชื่นชอบคอนเทนต์ของพี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mefong Channel ด้วยแล้วกันผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mefong Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ